กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสรุปภาพรวมตู้กาชานะ จะเป็นตู้กาชา rerun จากซีรีส์สงครามเลือดพันปีนะครับ ครั้งนี้ทั้ง 3 ตัวละครจากหน่วยศูนย์นะครับคิริโออิจิเบะแล้วก็เซนจูมารุกลับมาให้เปิดกันแล้วในวันนี้เลยนะตั้งแต่บ่าย 2 โมงเป็นต้นไปนะครับ อยู่จนถึงวันที่ 11 กรกฎาคมบ่าย 2 โมงนะก็ระยะเวลาให้เปิดประมาณ 1 อาทิตย์ด้วยกันนะครับ ก็ 3 คนนี้นะครับเป็นหน่วยศูนย์เวอร์ชันที่ 2 นะไม่ใช่เวอร์ชันแรกเวอร์ชันแรกมันเก่าเกินไปละนะเวอร์ชันนี้ก็ยังคงเก่งอยู่ในณปัจจุบันนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้อมูลตู้กาชากันดีกว่านะเราจะเริ่มจาก rate ตู้กาชากันก่อนเลยนะสำหรับ rate ตู้กาชานะครับแน่นอน rate ตู้กาชา rerun ก็แบบนี้อยู่แล้วนะมันไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะครับมีการการันตีทุกๆ step ที่ 5 จนถึง step ที่ 25 นะเป็นการการันตีตัวละครไฮไลท์ 1 ตัวนะครับอัตราการได้ตัวละคร 5 ดาวก็เหมือนเดิมนะ 6% หลุด rate 1.5 ไฮไลท์ 4.5 นะครับมีลดราคาตามปกติเลยนะและในส่วนของตัวละครในตู้นะครับก็มาทั้ง 9 คนเป็นตัวละครจากสงครามเลือดพันปีทั้งนั้นเลยนะครับมีตัวใหม่คือ 3 คนเท่านั้นที่เหลือเนี่ยค่อนข้างเก่านะยิ่งแถวล่างนี่คือแบบ เก่าหลายปีมากๆ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพรวมตัวละครในตู้กันนะครับว่าณปัจจุบันยังคงดูดีอยู่หรือเปล่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเริ่มที่คนแรกนะครับกับคุจิกิเบียคุยะนะตัวนี้เอาไปลิงก์พอได้เอาไปเล่นจริงไม่ไหว <laughs> นะครับตัวนี้คือน่าเสียดายมากนะผมคาดหวังให้เขาเกิดใหม่มาดีๆผลสุดท้ายเกิดใหม่มาก็ยังไม่มีเบิร์น hit skill นะตัวเบียคุยะเลยออกแบบมาไม่เก่งนะรู้สึกว่าเฉยๆมากเลยเอาไปเล่นคือค่อนข้างที่จะอ่อนเลยนะภาพรวม ability ก็ไม่ดีนะส่วน gameplay ก็พอเถอะอย่าเล่นเลย <laughs> เพราะฉะนั้นไม่เก่งนะครับสำหรับเบียคุยะเนาะต่อมากับเคมปาจินะครับตัวนี้ลิงก์จะเน้นไปทางแรงภาพรวมหลังจากการเกิดใหม่ฟื้นเลยนะแตกต่างจากเบียคุยะเพราะตัวนี้เนี่ยเกิดใหม่แล้วสามารถเล่นได้ระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้ลื่นไหลอาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่ภาพรวมก็ถือว่าพอเอาไปเล่นได้ระดับหนึ่งสำหรับเคมปาจินะครับและต่อมานะครับสำหรับหนูน้อยยาจิรุนะยาจิรุนี่ผมว่าใกล้เคียงกับเบียคุยะเลยนะแต่เพิ่มเติมคือลิงก์นี่ไม่ไหวนะลิงก์ ability gameplay ห่วยทั้ง 3 เลยนะต้องบอกว่าลิงก์มัน พอได้ระดับหนึ่งแหละนะครับแต่ว่าส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้หรอกลิงก์ของยาจิรุนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยอยู่ระดับเดียวกับเบียคุยะเลยนะก็คือพอเถอะ <laughs> แล้วก็ตัวละครต่อมานะครับกับปู่บังไคสีเขียวนะก็ตัวละครปู่สงครามเลือดพันปีเนี่ยมันบังไคทุกเวอร์ชันอยู่แล้วนะครับแต่เวอร์ชันนี้จะเป็นสีเขียวนะเวอร์ชันนี้นะครับต้องรอเกิดใหม่ก่อนนะปัจจุบันพอเล่นได้ระดับหนึ่งนะไม่ได้แย่อะไรมากนะครับต้องไปรอลุ้นเกิดใหม่ว่าจะดูดีมากน้อยขนาดไหนปัจจุบันก็เอาไว้เคลียร์คอนเทนต์ต่างๆนะพวกดันทั่วไปกับหอคอยเท่านั้นเองนะครับ ถัดมากับริวเคนนะอารมณ์เหมือนปู่แต่ผมมองว่าภาพรวมการเล่นไม่ได้เก่งอะไรเลยนะภาพรวมการเล่นเนี่ยผมมองว่าด้อยกว่าปู่อีกนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย gameplay ท่า2มันต้องแบบใช้งานค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะครับแล้วก็ภาพรวม ability ถือว่าพอใช้ได้ระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้ดูดีอะไรมากไปรอเกิดใหม่เช่นกันนะครับแล้วก็ถัดมานะครับกับคุโรสกิอิจิโกะนะครับอิจิโกะเวอร์ชันนี้นะครับเป็นอดีต meta สีส้มเลยนะครับแต่ณปัจจุบันคือสู้ตัวละครสมัยใหม่ไม่ได้แล้วเรียกว่าเป็นตัวละครปกติเลยก็ว่าได้นะสำหรับยุคปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นต้องไปรอลุ้นการเกิดใหม่นะว่าเกิดใหม่แล้วมันจะมีอะไรมาบวกเพิ่มบ้างนะ ability ต่างๆนะความลงความแรงต่างๆจะเพิ่มมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้เป็นยุคนี้อิจิโกะสีส้มร่างนี้ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่ออกแบบมาได้เก่งมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นไปรอลุ้นกันที่เกิดใหม่นะครับแล้วต่อมานะครับก็มาอยู่กับ3ตัวละครหลักจากตู้กันบ้างนะครับผมจะเริ่มจากคิริโอะก่อนเลยสำหรับคิริโอะนะครับตัวนี้เนี่ยภาพรวม ability ถือว่าดีมากๆเป็นตัวละครที่เก่งเลยนะในเรื่องของ ability ความลงความแรงมีครบหมดเลยแต่ตรงนี้เนี่ยเสียอย่างเดียวก็คือเรื่องของการเล่นในการออก skill นะครับคิริโอเนี่ย skill 2จะเป็น skill super boost นะข้อดีคืออะไรมัน boost ทั้งทีมข้อเสียคืออะไรมัน cooldown ช้ามันต้องไปเน้น skill 1เป็นหลักเลยทีนี้นะครับและพอไปเน้น skill 1 skill 1ของคิริโอเนี่ยไม่ได้ดีด้วยนะเป็น skill แบบไถไปข้างหน้าแบบไล่ระดับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องหวังพึ่ง skill 1เป็นหลักแล้วพอ skill 1มันทำมาได้ไม่ตอบโจทย์ขนาดนี้ตัวละครตัวนี้มันก็เลย drop ลงไปนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดข้อเสียของคิริโอะนะครับตามที่ผมบอกเพื่อนๆไปเมื่อกี้เลยนะว่า skill 2ของเธอเนี่ยจะเป็น skill buff เนาะซึ่งพอเป็น skill buff เนี่ยมันจะทำให้การโจมตีนั้นเป็นการโจมตีระยะประชิดแต่ว่าโดยชาติกำเนิดของคิริโอะเนี่ยเขาออกแบบมาเป็นตัวละครโจมตีระยะไกลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาไปลง content ที่มันมีการบล็อกการโจมตีระยะประชิดนะเช่นการตีกงตีกิวอะไรพวกนี้หวังจะไปช่วย boost มัน boost ได้ไหมมัน boost ได้แต่ damage จาก skill boost ไม่มีเพราะว่ามันกลายเป็นการโจมตีระยะประชิดแล้วดาบนั้นอะมันบล็อกการโจมตีระยะประชิดนะครับอันนี้คือความขัดแย้งในตัวของเธอนะเพราะว่าตัวเธอเนี่ยช่วย boost ได้แต่ damage ไม่ออกถ้าเกิดไปเจอดันที่มันบล็อกการโจมตีระยะประชิดตามที่ผมบอกนะมันจะช่วยได้แค่ skill 1และ skill 3เท่านั้นแต่ skill 3โหลดช้าพอๆกับ skill 2นะครับเพราะฉะนั้น skill 1จะออกบ่อยสุดและ skill 1ก็ไม่ใช่ skill ที่ดีอะไรด้วย <laughs> จึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากสำหรับคิริโอะเนอะเพราะว่า ability เธอเนี่ยมันดูดีมากๆเลยแต่ว่าภาพรวมการเล่นโอ้โหน่าเสียดายจริงๆและตัวละครต่อมานะครับกับมามีเซนจูมารุนะต้องบอกเลยมามีในเวอร์ชันนี้เก่งมากๆนะภาพรวม gameplay ครบเครื่องแตกต่างจากคิริโอะเลยนะ gameplay เล่นง่ายมีความกว้างความไกลครบถ้วนนะการออก skill คือเล่นง่ายมากๆส่วน ability มีทั้งความแรงและก็ช่วยฟาร์มไปในตัวด้วยนะตัวนี้เนี่ย drop ทั้ง 3 อย่างเลยหอมเล็กหอมใหญ่หยาดน้ำ drop หมดเลย ส่วนความแรงเบิ้ล hit skill บวก 2 มาคู่กับโจมตีไม่ติดสถานะปกติ damage แรงขึ้นไปเลยแบบ 100%นะไม่ติดสถานะปกติต่างๆด้วยนะ เท่ากับเซนจูมารุเนี่ยเป็นตัวละครที่ครบเครื่องเลย เป็นตัวละครฟาร์มที่เก่งที่สุดในเกมณปัจจุบันแล้วนะ โดยส่วนตัวผมให้ไปเลยสำหรับเซนจูมารุนะครับแล้วก็คนสุดท้ายนะครับกับหลวงพี่อิจิเบนะสำหรับอิจิเบเนี่ยณปัจจุบันก็ยังคงเป็นตัวละครหนึ่งที่เก่งอยู่นะในการสังหารควินซี่นะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยแน่นอนมันจะมี damage 2ระดับนะระดับแรกคือยังไม่เปิดเกจถ้ายังไม่เปิดเกจ damage พื้นๆไม่ได้แรงอะไรมากจะด้อยกว่า 2 คนนี้อีกนะครับแต่พอเปิดเกจปุ๊บโอ้โหบ้าคลั่งมากเหมือนเปิด berserk โจมตีแบบรัวๆเลยนะครับ damage พุ่งกระฉูดนะเวลาเปิดเกจเอฟเฟกนะครับและตัวของอิจิเบเก็บเกจเอฟเฟกง่ายมากนะ start gauge ก็เริ่มละ 70%แถมยังมีเกจ rampage ที่ยิ่งเคลียร์ monster ยิ่งได้ค่าเกจเข้าไปอีกนะครับพอเปิดเกจปุ๊บก็สามารถรัว skill ได้แบบต่อเนื่องต่อเลยนะเพราะว่าการเปิดเกจเอฟเฟกของเขาเนี่ยมันจะช่วยลด cooldown skill ไปในตัวด้วยนะแล้วก็มี ability เสริมพวกลดกงลดเกราะแถมมีสถานะผิดปกติอ่อนแรงไปอีกทำให้อิจิเบเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายใส่ศัตรูได้แบบรุนแรงเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครแบกสีเขียวที่ยังเก่งอยู่ณปัจจุบันนะสำหรับอิจิเบนะครับสรุปภาพรวมตู้กาชาสงครามเลือดพันปีหน่วยศูนย์ rerun นะครับเป็นอีกหนึ่งตู้นะที่น่าสนใจเลยนะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะเปิดตู้นี้ให้โฟกัสแค่ 2 คนนี้พอก็คือหลวงพี่อิจิเบแล้วก็มามิเซนจูมารุเนาะเซนจูมารุตามที่ผมบอกนะครบเครื่องมากจริงๆนะช่วยทั้งฟาร์มช่วยทั้งแบกนะคอนเทนต์ยากๆก็พอไปได้เพราะภาพรวมของเธอมันมีความแรงแล้วก็ความคล่องตัวการต่อเนื่องในการกด skill แบบ ภาพรวมมันเก่งนะครับถ้าเกิดตัวนี้แรงกว่านี้อีกเนี่ยมันจะเก่งแบบสุดยอดมากเลยนะเพราะภาพรวมต่างๆของเซนจูมารุเนี่ยมันดูดีค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับส่วนอิจิเบตามที่บอกยังเป็นตัวละครที่เอาไว้เคลียร์คอนเทนต์ต่างๆได้ดีนะคอนเทนต์ระดับยากระดับสูงตีกิล Limit Breaker quest อิจิเบตอบโจทย์ทั้งสิ้นนะของผมแค่1/5มันยังไปแบกได้ระดับสูงๆเลยสำหรับอิจิเบนะก็แนะนำว่าใครที่จะเปิดตัวนี้ให้โฟกัสแค่2คนนี้พอคิริโอนี่คือแบบถ้าเปลี่ยน gameplay เป็นเซนจูมารุมันจะโคตรเทพเลยแต่ว่านะ <laughs> gameplay นี่คือน่าเสียดายมันมีความขัดแย้งในตัวใครที่อยากได้คิริโอไปช่วยในการตีกิลผมบอกเลยว่าช่วย boost ได้ช่วยทำ damage ได้แต่ damage เนี่ยอาจจะไม่ได้มากเท่าที่ควรในบางจังหวะนะแต่ก็ดีกว่าตัวละคร boost ที่แบบไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนาะได้แค่ boost อย่างเดียวนะครับถ้าเกิดอยากได้แบบทำ damage ในการช่วย boost ในการตีกิลเวลาไปสังหารมนุษย์นะก็พอได้อยู่ระดับหนึ่งแต่คุณจะเสียเพชรเพิ่มเพื่อมาหาตัวละครที่แบบเพิ่ม damage ให้ไม่ได้สูงมากมายขนาดนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับและส่วนผู้เล่นใหม่ตู้นี้เปิดได้ครับแต่ผมแนะนำว่าเพชรคุณต้องเยอะถ้าเกิดตอนนี้เพชรใครมาเยอะผมไม่แนะนำให้เปิดต่อให้คุณรอคอยมานานนะเพราะว่าอะไรมันจะเข้าอีเวนต์ฉลองครบรอบ9ปีแบบเต็มตัวแล้วนะครับเรายังไม่รู้ว่าจะมีของดงของดีอะไรต่อหรือเปล่าตู้นี้เนี่ยมันเก่งก็จริงแต่ไม่ใช่ตู้ใหม่ล่าสุดนะครับถามว่าตู้นี้ตู้เก่าไหมก็ไม่เก่านะมันแค่ยังไม่ได้ใหม่ล่าสุดขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า มันจะมีเทศกาลใหญ่มาถ้าเกิดเพชรคุณไม่สูงจริง ข้ามไปก่อนหรือถ้าเกิด อยากเปิดจริงๆนะครับก็เปิดขำๆสัก150 200หรือการันตี step ที่5ไปก็ได้นะผู้เล่นใหม่ถ้าเกิดเพชรเยอะ ถ้าเกิดเพชรเยอะก็เปิดได้นะครับแต่ถ้าเกิดเพชรไม่เยอะก็ไม่ได้แนะนำให้เปิดขนาดนั้นนะเมื่อกี้ไปเช็คนิดนึงว่าสังหารมนุษย์จริงๆหรือเปล่า <laughs> อยู่ดีเกิดลืมชั่วขณะ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อยนะครับฝากกันไว้ด้วยนะกดไลค์กด Subscribe เพื่อกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกด้วยเนาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายแบบรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะใครที่จะเปิดก็ขอให้โชคดีนะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ